นี่แต่นี่มันจะเริ่มจากป้ายนี้ให้ดูป้ายนี้ดินี่
ย่อเลยเลย
เรือ
อ้าว
MV Scuba Tech นี่ให้ดูกันชัดๆลาก
อ้าวพอ อ้าวสักทีสักที
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ TouchDiving ครับกลับมาแล้วครับ
ยังไง ฟังหมด
นะครับบอกบางหมดอ่ะเรือได้อีกครับ
เอาไป
กลับมาแล้วครับหลังจาก เมื่อ 19-21 เราไปละลากันมาที่ซิมิลันเอ้ยที่อันดามันใต้
อืม
นะครับไปกันเลยลำนี้แหละ Scuba Tech นะครับกับพี่จกพี่เตี้ยมานะครับตามที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ตอนนี้เรากลับมาแล้วติดตามดูรูปดูคลิปวิดีโอต่างๆได้ทาง YouTube หรือแฟนเพจ นะครับดูรูปต่างๆสวยงามมากมายทีนี้พฤศจิกา นะครับน่าจะเป็นทริปใกล้ๆ
สอน มีสอน
นะครับแล้วก็เป็นช่วงของการสอนเดี๋ยวอาทิตย์ หน้าเรายังว่างอยู่มีอาทิตย์ถัดไปเราจะมีสอน นะครับอาทิตย์หน้ายังไม่มีถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะมีเวลาว่างอาทิตย์หน้าพอดีอยากจะเรียนอยากจะอะไรรีบบุ๊กเลยนะครับอาทิตย์หน้ายังไม่มีคิวสอนอาทิตย์ถัดไปเราจะมีคิวสอนแล้วก็ ต้นเดือนธันวาวันพ่อ
ไปไหน
นะครับเราจะไปกันที่รัชดา
ไม่ใช่
นะครับออกจากรัชดาไม่ใช่ นะครับเราจะไปซิมิลันลาลากันอีกครั้งนะครับทริปวันพ่อวันที่5ถึงวันที่8นะครับก็คือออกเดินทางเย็นวันที่4นะครับกลับมาบ่ายๆวันที่9นะครับแต่ดำน้ำจริงๆวันที่5ถึงวันที่8เรือลำเดิมสกูบาเทคนะครับมิสเตอร์จกกับมิสเตอร์เตียนะครับจะรอรับเราอยู่ที่เรือนะครับสนนราคาในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ก็นะครับก็อยู่ที่ 19,500 บาทและนี่ต้องแนงต้องแนงต้องแนงเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู
อ้าว
มันไม่ชัดอ่ะเลื่อนให้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่า
นะครับ
ลุย
ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารและผ่อน 0% 10 เดือนสำหรับบัตรกสิกร
อ่า
นะครับพิเศษนะครับสำหรับ member ของพวกเราเพื่อนๆของพวกเราเพื่อนๆของ MultiCamp เพื่อนๆของ TouchDiving ที่มี point สะสมอยู่500 point แลกส่วนลด 10% ได้ทันที
อืม
นะครับก็รีบจับจองกันเข้ามาหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปแต่ยังดำน้ำไม่เป็นต้องรีบติดต่อเข้ามาโดยด่วนนะครับจะได้จัดสรรเวลาเรียนให้และจะได้ไปสนุกกับพวกเราที่ซิมิลัน
อืม
นะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้นะครับในช่องทางของการติดต่อสื่อสารกับพวกเรานะครับเข้าไปเป็นเพื่อนเราในแฟนเพจของ TouchDiving นะครับตอนนี้มีแฟนเพจของ TouchDiving แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ search MultiCamp 2010 เช่นเดียวกันนะครับ follow IG เราที่ MultiCamp 2010 นะครับหรือคิดอะไรไม่ออกยังไงเข้า Google ครับ search คำว่า MultiCamp 2010 เจอพวกเราที่นั่นแน่นอน สวัสดีครับ
เออ